สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิปสมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัดสมาชิกเพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวทุกคนท่านแล้วก็ท่านสมาชิกที่สนับสนุนช่องนะคะแม่หมอก็ได้ทำคลิปนะคะของสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาฟังได้เลย และจะกลางเดือนนะคะก็จะมีการทำนายดวงนะคะแบบพิเศษนะคะในการตรวจจับพลังงานของท่านสมาชิกให้ด้วยนะเดือนหนึ่งก็จะทำคลิปให้สองคลิปนะคะหากท่านใดสนใจในการสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะกดลิงก์นะคะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะคะใต้โปรไฟล์เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้นะคะเราจะใช้ไพ่ตรวจสอบพลังงานของสังคมของคุณนะคะกับศัตรูที่แอบแฝงนะคะสังคมที่คุณอยู่กับศัตรูที่แอบแฝงเนี่ยนะคะศัตรูของคุณที่แอบแฝงอยู่จะเป็นคนอย่างไรลักษณะนิสัยอย่างไร สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ prices ราศีมีนธาตุน้ำเจมินาราศีมิถุนธาตุลม Saturn งูเกียวเสาธาตุไฟลิบราราศีตุลธาตุลม Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Earth ธาตุดินพฤษภกรรมกรพลูโตธาตุลมมิถุนกุม Moon ราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะคะศัตรูแอบแฝงนะก็มี สิบสอง ยี่สิบสี่ สาม ยี่สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสอง เจ็ด แล้วก็สิบสี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พรหมยานจะบ่งบอกถึงพลังงานของคุณที่จะสามารถมีเซนส์หรือว่าสัมผัสรับรู้ถึงศัตรูที่แอบแฝงมาในสังคมของคุณได้นะคะเราได้ไพ่พรหมยานเป็นพระขันธกุมารพระอสุรินทราหู แล้วก็พระราหูนะคะบ่งบอกถึงพระขันธกุมารนะคะก็หมายถึงบุคคลอ่อนอ่อนวัยนะคะอาจจะมีอายุน้อยหรือว่ามีอายุงานที่น้อยแต่มากไปด้วยประสบการณ์และก็สามารถที่จะต่อสู้ดิ้นรนเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้หลายๆด้านนะคะทั้งเป็นในเรื่องของการงานทั้งเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตและก็ยังมีความยุ่งยากความวุ่นวายความสับสนความวิตกกังวลใจค่อนข้างที่จะสูงเป็นคนที่จะต้องใช้ชีวิตแบบเด็กๆอ่ะนะคะเหมือนไม่มีวุฒิภาวะเหมือนไม่รู้อะไรเลยนะคะแต่ สามารถที่จะ เป็นผู้ที่มีสติอารมณ์ยับยั้งชั่งใจ ตัดสินใจด้วยปัญญาด้วยความรอบคอบ แล้วก็ยังสามารถผ่านพ้นวิกฤต ต่างๆไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานมุมานะ อุตสาหะนะคะ มีความวิริยะภาคเพียรสะสาง หรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆ ในหน้าที่การงานได้ มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง เหมือนไพ่เด็กคทานะคะ แล้วก็นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้กำลังกาย นะคะ ในการทำงาน มีกำลังใจ มีสติปัญญาเข้มแข็ง อดทน ฝ่าฟันต่อสู้นะคะ เป็นระยะที่ยาวนาน ค่อนข้างเนี่ยมีผลตอบแทนนะที่ดีหรือว่าคุ้มค่ามากๆเลย นะ ก็จะหมายหมายถึงตัวของท่านเองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ จะต้องใช้หยาดหยาดเหงื่อแรงงาน ในการสร้างรายได้ สร้างความมั่นคง แต่ก็ระวังในเรื่องของความประมาท การใช้จ่าย ทรัพย์สินเงินทองที่มันฟุ่มเฟือยนะคะ และก็ก็อาจจะเจอความรัก ในรูปแบบของการที่มีศัตรูคู่แข่งเกี่ยวกับความรักได้ ไพ่ต่อมาเป็นไพ่พระอัศรินทราหูนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ พลังงานของ พูดผีปีศาจนะคะ ที่อยู่ท่อนบนนะ ท่อนล่างก็จะเป็นในเรื่องของหางพญานาคนะคะ ก็มีในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมา กับสิ่งชั่วร้ายอบายมุข การถูกคดโกง การถูกทุจริต เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง คดีความ การทะเลาะเบาะแว้ง การถูกใส่ร้ายป้ายสี ทำลายชื่อเสียง ทำให้เกิดความเศร้าความเสียใจ ความวิตกกังวลใจ นะคะ แล้วก็ ชีวิตอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะ แต่ในช่วงที่เหมือนกับว่าจะต้องแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ ก็ต้อง รู้จักนะคะ เก็บความรู้สึก หรือว่าเป็นในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะ ความทุกข์ใจความเบื่อหน่าย ในสถานที่ทำงานระมัดระวัง คำพูด ระมัดระวังนะคะ จิตใจอารมณ์ความใจร้อน ความดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง นะคะ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียในเรื่องของธุรกิจการงานได้ ฉะนั้นนะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจนะคะ ค่อนข้างจะแปรปรวน นะ หากจะตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน เพราะว่า ความใจร้อนของตัวเองนะคะ ระมัดระวังด้วยวางแผนให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ ก็จะมีการเกิดปัญหากับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงานทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง และไพ่พระราหู ก็จะเป็นในเรื่องของ ความหดหู่ ความเสื่องซึม ความว้าเหว่ ความทุกข์ทรมานใจที่จะเกิดขึ้น พบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ อาจจะถูกนะเกี่ยวกับคดีความ ถูกใส่ร้ายใส่ความ คดโกง ทรยศหักหลังนะ เพื่อนรักนะหักเหลี่ยมโหด หรือว่าเกิดความวิตกกังวลใจในเรื่องของการงาน นะ หลงผิด มีทิฐิมานะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเกินไป จึงขาดการดูแลเอาใจใส่นะคะ อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของอาชีพการงานได้ นะ ต้องใจเย็นๆนะ แล้วก็ต้องรู้จักระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้เงินไปกับความลุ่มหลง กิเลสตัณหาความรัก นะคะ นี่คือสิ่งที่จะต้องระวังไพ่ออกมาเตือนนะคะ ฉะนั้นใจเย็นๆกับทุกสถานการณ์ นะ วางแผนให้ละเอียดให้รอบคอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเนี่ย สังคมที่คุณอยู่นะ แล้วก็จะมีศัตรูที่แอบแฝงนะคะ ศัตรูของคุณจะเป็นแบบไหนที่แอบแฝงอยู่ ตัวของคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณนะคะ มีพลังงานอย่างไร เป็นลักษณะอย่างไร มีนิสัยอย่างไร เจอเหตุการณ์เรื่องราวอะไร กับชีวิตของคุณ แปดคทา กำลังจะมีการติดต่อพูดคุยสื่อสาร นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีจากคนทางไกลนะ ที่จะมีการ ติดต่อมาหาคุณนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณนะผ่อนคลาย หายเครียด หายวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณ เสียใจทุกข์ใจไม่สบายใจ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานได้ หรือว่านะคะ ในเรื่องของคดีความคลี่คลายนะ จะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ หรือว่าคดีความหรือว่าปัญหาต่างๆมันหมดสิ้นลงอ่ะ มันถึงเวลาแล้วนะ ที่ทุกคนจะต้องรู้ความจริงนะคะ ว่าคุณเป็นยังไง ว่าคุณนะคะ เป็นคนดีแค่ไหน ว่าคุณเป็นคนที่ปิดทองหลังพระ ว่าคุณเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนจิตใจดีเมตตาช่วยเหลือนะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนต่อสังคมนะ เป็นคนที่มีในเรื่องของการที่รักครอบครัวนะคะ ไม่ทำผิด นะ ไม่ ทำร้ายผู้อื่นก่อนนะ ไม่เห็นผิดเป็นชอบ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็จริงใจ เชื่อมั่นได้ เชื่อถือได้ นะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าคืออาจจะไปร่วมทำธุรกิจการงาน นะกับ กลุ่มสังคมเพื่อนคนอื่นแล้วก็นะคะอาจจะถูกมองในแง่ลบไปด้วยนะคะ แต่อาจจะถูกหลอกให้ไปร่วมลงทุนทำธุรกิจการงานเหมือนคุณอยู่เบื้องหลังอะ แต่คุณไม่รู้ในเรื่องของการบริหารจัดการเหล่านั้นเลย ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เมื่อคนเหล่านั้นคดโกงหรือว่าเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น คุณก็นะคะเจอผลกระทบ ตามไปด้วยนะคะ เหมือนกับว่าไปร่วมหุ้นไปลงทุนกับเขา แล้วก็ธุรกิจการงานมันเจ๊งนะคะ แล้วก็ถูกลูกค้าประณามนะ ถูกใส่ร้ายนะคะว่าร่วมธุรกิจการงานนะคะ คดโกงเอาเปรียบ นะ ก็เลยส่งผลทำให้ตัวของคุณได้รับการเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย นี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอ แต่ความจริงมันก็ปรากฏว่าคุณอ่ะเป็นเพียงแค่ผู้ที่ถูกชักชวนให้ไปนะคะ เอ่อ ลงทุนร่วมด้วย ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรมากมายนะ อาจจะไปช่วยเงินนะ เอาเงินไปร่วมลงทุน แต่ไม่ได้ไปบริหารไปจัดการนะคะ ได้ส่วนแบ่งเล็กน้อยเท่านั้น ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ มีในเรื่องของการเหมือนกับว่า อาจจะเป็นเพื่อนกับคนนั้น แล้วคนนั้นเข้าไปทำแท้ง นะ แล้วก็มาใส่ร้ายป้ายสีคุณว่าคุณเป็นคนแนะนำพาไปทำแท้ง ก็เจอในเรื่องของวิบากกรรม โดยที่แบบเราไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนมีความยุติธรรม เป็นคนเที่ยงตรง เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจนนะคะ สิ่งที่คุณไม่ได้ทำมันก็จะปรากฏออกมานะคะ แล้วก็ทุกคนจะรู้ความจริงว่าคุณไม่ได้เป็นคนไม่ดี นะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สังคมที่คุณอยู่ ศัตรูที่แอบแฝงนะคะ เป็นยังไง ดูพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ สังคมที่คุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เราไม่เน้นอาชีพเนาะ เพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ทำอาชีพที่แตกต่างกันตามความรู้ความสามารถนะคะ สังคมที่คุณอยู่ศัตรูที่แอบแฝงนะคะ เป็นแบบไหนมาดูกัน หนึ่ง สถานที่ทำงานสถานที่เรียนนะคะ คุณจะ ได้ รับโอกาสนะคะ เหมือนกับว่าไปเริ่มต้นทำงานใหม่ ไปสถานที่แห่งใหม่ จะต้องมีการปรับ เนื้อปรับตัวนะคะ ปรับปรุงตัวเองเข้าให้เข้ากับผู้คนสังคมบุคคลรอบข้าง รู้สึกว่าเครียด รู้สึกว่ากดดันนะ กับสถานที่ทำงานใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆ นะคะ พี่ๆน้องๆ อ่า หรือว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่า หรือว่าอายุมากกว่าเนี่ย จะมีในเรื่องของการใช้อำนาจนะ เพ่งเล็ง นะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอ่ะ ไม่เป็นอิสระนะคะ คืออาจจะนั่งจ้องมองคุณ หรือว่าจับผิดดูพฤติกรรมของคุณ เพราะว่าคุณเป็นน้องใหม่ นะคะ กลัวว่าคุณจะทำผิดพลาด เพราะว่ามันอาจจะมีผลนะเกี่ยวกับ อ่า เอ่อ ถ้าแบบไปทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ไปทำงานเกี่ยวกับการให้ความยุติธรรมคนอื่น หรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับการสอนการสั่งคนอื่น ก็ต้องอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะมองว่าทำถูกกฎหรือเปล่า สอนถูก เอ่อ สอนแล้วทำให้เด็กน่ะฉลาดหรือว่าเข้าใจได้ง่ายหรือเปล่า หรือว่าทำถูกวิธีกรรมนะคะ ทำถูก ในเรื่องของ เอ่อ standard หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพ อ่า สมองจิตใจของคนที่มาทำงานด้วยมาใช้บริการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ คอยเพ่งเล็งนะ แล้วคุณก็รู้สึกอึดอัดนะ ไม่มีความสุขกับการทำงาน และนะคะ สังคมที่คุณอยู่นะ ศัตรูที่แอบแฝงของคุณก็จะเป็นในเรื่องของการที่ ศัตรูที่แอบแฝงคุณเนี่ย คืออาจที่จะกำลัง ดูดูคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีอะไรที่จะสามารถที่จะ ต่อว่าคุณ หรือว่า ทำให้คุณรู้สึกแย่ คือแบบแค่เฝ้ามอง แล้วก็บอกหรือว่าสอนหรือว่าสั่ง ให้คุณนะคะทำตามสิ่งที่คุณเรียนมาประมาณเนี้ย คือเรียนมาแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละนะคะ เออ มีความรู้ความสามารถ แค่ไหนก็แสดงออกมาเต็มที่เลยประมาณนี้ ในส่วนที่เขาต้องการจะสอนคุณก็คือเหมือนกับ ยัง ใช้ในเรื่องของการที่พูดจาดีกับคุณอ่อนโยนอ่อนหวานอัธยาศัยดี ยังมีความนิ่งๆ ยังมีความ เหมือนกับมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่นะคะ เป็นคนเพิ่งมาฝึกทำงานใหม่นะคะ หรือว่ายังมีความรู้ความสามารถอยู่ ยังไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ก็ยังเฝ้าตามเฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ และสังคมที่คุณอยู่ศัตรูที่แอบแฝง The Tower คุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ได้รับมอบหมายหน้าที่การงานที่คุณอาจจะไม่ชอบ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก โอ้โห ฉันเพิ่งเข้างานใหม่เนี่ย ทำไมถึงมอบหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานให้ฉันเยอะจังเลย มันเกินค่าแรงฉันนะ เออ ใช้งานหนักเกินไปหรือเปล่าอารมณ์นี้ แล้วทำให้คุณรู้สึกนะคะ เครียดหรือว่ากดดัน รู้สึกแย่ โหย ค่าแรงแค่เนี้ย ค่าแรงสามร้อย แล้วใช้งานยังกับคนค่าแรง เออ วันละพัน วันละสองพัน นะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยนะคะ ทำไมฉันต้องมาเจองานหนัก ฉันต้องมาเจองานเหนื่อยขนาดนี้ เหมือนวิบากกรรมชะตากรรมนะคะ แต่สิ่งที่คุณคือแบบเป็นเด็กฉลาดนะ เป็นคนที่รอบรู้นะ เป็นคนที่ขยันไง คืองานหนักก็ทำไปอะนะ ปากก็บ่นไป นะงานหนักก็ทำไปคือเป็นการเรียนรู้เป็นการจดจำเป็นการฝึกฝนนะคะอาชีพหรือว่าความรู้ที่ได้เรียนรู้มาแต่มีความคิดที่ว่าเหมือนคุณกำลังที่จะมองหางานที่แบบมันสบายกว่านี้เออมีงานไหนบ้างไหมที่แบบได้เงินเยอะๆแล้วสบายกว่านี้มีอีกไหม <laughs> อารมณ์นี้เลยนะคะ และสังคมที่คุณอยู่ศัตรูที่แอบแฝงก็จะเป็นพลังงานของ อาจจะมีคนที่แบบเหมือน อยากจะพูดคุยกับคุณหรือว่าสนใจคุณนะก็เห็นว่าคุณแบบ เรียกว่าน่าที่จะเป็นคนที่ พูดคุยได้ง่ายอะประมาณเนี้ย แต่พอเหมือนกับดูไปดูมา อาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้หรือว่าคนที่คุณจะต้องทำงานร่วมด้วยอะนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ พูดคุยกับหัวหน้างาน หรือว่าคนใหญ่คนโตอารมณ์เนี้ยคือเป็นเด็กที่ไม่ค่อยที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยพูดให้ฟังไม่ค่อยเล่าให้ฟัง นะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขาต้องพูดคุยเขาก็ต้องทำตัวสนิทสนมกับคุณเหมือนเป็นคนในครอบครัวของคุณเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับคุณประมาณนี้คือคงจะต้องเป็นฝ่ายเขาเนี่ยแหละ ที่จะต้องเข้าหาคุณเองหรือเปล่านะเพราะว่าจะให้คุณเข้าหาเนี่ยคุณคงไม่กล้าอารมณ์นี้เลยนะนี่คือสิ่งที่เขามองนะคะ และสังคมที่คุณอยู่ศัตรูที่แอบแฝงเดท บางทีนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเพิ่งเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานมา หรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมา แล้วรู้สึกว่า คุณยังมีความเกรงเกรงกลัวกลัวอยู่ว่าจะเจอ เพื่อนหรือว่าจะเจอ เพื่อนร่วมงานนะที่แบบ เหมือนเราไม่ได้มีอะไรกับเขาอ่ะแต่เขาเกลียดเราอะไรเงี้ย หรือว่านะจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองว่าคุณ เป็นคนที่ดื้อนะไม่ใส่ใจการทำงานหรือว่าอยู่ดีๆก็เกลียดคุณอะไรเงี้ยคุณมีความกลัวว่าจะเจอคนแบบนี้จะเจอเพื่อนแบบนี้จะเจอเพื่อนร่วมงานแบบเนี้ย นะก็เลยทำให้ตัวของคุณคือแบบไม่กล้าที่ทำอะไรหรือว่าไม่กล้าที่จะพูดอะไรกับใคร นะแล้วก็เลยทำให้มีบางคนที่เขาสงสัยว่าเฮ้ยสรุปแล้ว คุณเป็นคนยังไงกันแน่ คุณเป็นคนที่แบบไม่อยากจะให้ ใครเข้าใกล้คุณ หรือว่าไม่ชอบทุกๆคนหรือว่าไม่ชอบงานไม่ชอบทำงานหรือว่าไม่ชอบเข้าสังคม อะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีคนที่แบบจับจ้องมองคุณว่าเออจริงๆแล้ว คุณกลัวสังคมหรือว่า คุณจะต้อง ปรับตัวเข้าหากับคนอื่นดีหรือเปล่าอารมณ์นี้นะคะมันเป็นประมาณที่ผู้คนที่เขาจับจ้องดูพฤติกรรมของคุณเขามองว่า คุณเป็นคนนิ่งๆเฉยๆคุณเป็นคนไม่สนใจการทำงานหรือว่าคุณเป็นคนที่กลัวสังคมกันแน่นะคะ และสังคมที่คุณอยู่ศัตรูที่แอบแฝง เดอะซัน ก็อาจอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณหรือว่าคนที่คุณสนิทหรือว่าพูดคุยด้วย และเขาก็มองว่าคุณเนี่ย เออก็เป็นคนที่น่าคบน่าคุย คนหนึ่งนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะต้อง เข้าหาคุณก่อนคือต้องทักทายคุณก่อน ต้องพูดคุยกับคุณก่อนไม่งั้นคุณจะไม่พูดด้วย นะคะประมาณนี้เขาจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ เขาจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบเปิดใจพูดคุยกับคุณก่อน ถ้าแบบจะรอให้คุณพูดคุยกับเขาเนี่ยไม่มีทาง นะเขามีความรู้สึกแบบเนี้ยเออ แล้วก็ในขณะที่ถ้าแบบคุณมีเพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่าคุณ แล้วเขาก็ต้องเข้าหาคุณก่อนเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเป็นเด็กถึงไม่ยอมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน เออทำไมต้องให้ผู้ใหญ่เข้าหาเด็กอารมณ์นี้เลยนะคุณก็จะเจอคนที่เขาคิดแบบนี้กับคุณนะคะว่าเป็นเด็กเนี่ยควรที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะควรที่จะ เอ่อพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรขอความช่วยเหลือได้ เขาจะได้รู้นะไม่ใช่แบบอ้ำอึ้งหรือว่าไม่คุยกับใครเลยไม่สนใจใครเลย สังคมที่คุณอยู่กับศัตรูที่แอบแฝง มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความวิตกกังวลใจของคุณมากกว่า ที่คุณอาจจะเหมือนกับมองคนอื่นในแง่ร้ายจนเกินไป แล้วทำให้คุณเหมือนไม่เปิดใจไม่พูดไม่คุย นะไม่สนิทสนมกับใครเลยเพราะคุณอาจจะมีความที่แบบ เหมือนห่วงพื้นที่ตัวเองอะคือไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใคร กลัวแต่ สังคมกลัวแต่เพื่อน นะที่จะมาทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือแบบ เบื่อหน่ายหรือว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ได้นะว่าคุณไม่เก่ง คุณไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่มีใครอยากจะพูดคุยกับคุณคุณไม่สวยคุณไม่ดูดี นะคุณคุณไม่รู้จะ คุยกับใครเรื่องอะไรประมาณนี้คือ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันใหม่ไปหมดเลยคุณต้องการอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณนะแล้วคุณต้องการเรียนรู้เองนะคะแล้วคุณต้องการที่จะเหมือนกับว่า ทำใน ทำงานหรือว่าใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณโดยที่ไม่ต้องการที่จะมีเพื่อนก็ได้แต่ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับคุณคุณก็พร้อมที่จะพูดคุยกับเขาแต่ทุกคนมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเขาเข้าไม่ถึงอ่ะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ไม่รู้ว่าคุณกำลังที่จะเหมือนกับว่า ต้องการอะไรประมาณนี้คือเขาไม่รู้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใกล้คุณไม่ได้สนิทกับคุณ และสังคมที่คุณอยู่ศัตรูที่แอบแฝงเป็นยังไง ภาพรวมแล้ว สามดาบ อาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวณตอนนี้เวลานี้ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ย พอคุณเหมือนกับ สนิทสนม หรือว่าได้พูดคุยกับใครบางคนนะจากหนึ่งคนกลายเป็นสองคน จากสองคนกลายเป็นสามคน แล้วท้ายที่สุดแล้วคุณจะมีเพื่อนมากมายที่เข้าใจคุณนะคะ ก็ลองเหมือนกับว่าเริ่มคุย เริ่มคุยกับเพื่อนนะ คนแรกก่อนนะคะ เดือนที่สองก็คุยอีกสองคนนะคะ แล้วก็ขยับขยายเหมือนกับเออเราอาจจะสนิทกับคนที่อายุไล่เลี่ยกันก่อนนะคะ แล้วค่อยขยับไปสนิทกับหัวหน้าหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็ทำความรู้จักนะกับผู้คนหรือว่าสังคมรอบๆตัว แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่าเรื่องราวที่มันเป็นความลับ เล่าเรื่องราวที่มันเป็นความทุกข์ใจความไม่สบายใจให้เขาฟัง อย่างเช่นปัญหางาน อย่างเช่นความรู้สึกไม่ชอบใคร นะ อย่างเช่นความรู้สึกไม่ชอบงาน อย่างเช่นความรู้สึกนะที่เหมือนกับว่าเออ คนคนนี้มองฉันแปลกๆอะไรเงี้ย อคตินะไม่ควรที่จะพูด ควรที่จะเหมือนกับว่าเรียนรู้นิสัยใจคอของเพื่อนแล้วก็สังคม ก่อนนะคะ เราจะได้เหมือนกับปรับตัว นะเข้ากับคนในสังคมเรา แล้วเราจะรู้ว่าเออคนไหนเป็นศัตรูที่แอบแฝงจริงๆ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าก็ยังไม่มี ทีท่านะที่จะเหมือนกับสามารถที่จะ รู้ว่าคนคนไหนนิสัยอย่างไร เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นงานใหม่ เป็นสังคมใหม่ เป็นที่ทำงานใหม่ หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้สนใจใครเลย ก็เลยทำให้คุณไม่รู้นิสัยใจคอของเพื่อน หรือว่าสังคมใกล้ตัวนั่นเองนะคะ ก็เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ กับการใช้ชีวิตอยู่กับสังคมที่คุณทำงานด้วย หรือว่าสังคมอื่นๆ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ